หน่อยค่ะหลังจากออกมาจากเอเดโจย์เนาะตอนนี้เฮาก็จะมาซื้อหน่อไม้ไปต้นเมฮักจูอาฝั่งฟุ <intell> <h> <universal> ้นอยู่เรนุ่มบอกว่าเพิ่นมาเขาใส่อลไรเพิ่นโทรหาสองเท่อละเพิ่นก็โทรหาเฮาสองเท่าเพื่อนนอกมาเฮาเขาอดใส่เพื่อนเพื่อนมาฮับเอาเฮาอยู่ที่นครพนมเฮาเพิ่นก็จะมารอทางเฮาอยู่ทางเฮาก็กำลังเดินทางไปอ่ะตอนนี้เฮาก็จะได้ซื้อหน่อไม้ไปต้น แม่แม่อย uh, ู่ฝั Hence, oh ่งคุณเนาะเสียงคำซื้อกรองเท่าด้วยนี่กองห้าพันกองหาพันอ่าสองก็ดถุงละห้า

หากครั้งแรกที่ซื้อไปได้ละน้อยซื้อคำามตรงนี้ปัญหาแต่ว่าเพื่อนจีให้เอาข้ามอยู่เดี๋ยวให้ละน้อยจ่ายเงินก่อนยืมมัอนี้ยืมก่อน ใ้ของฝากของโต้เรียบรนะ้อยแล้วเนาะไปเดินทางต่อให้ละ<ว>น้อยคนมาซื้อเอาตัวพวกวะเอาตัวพวกเหรอสบายเนาะเอววเอไปให้เราแกงเลยเสามถุงเอาสามถุงอพอดีแกงกินแรง เท่าไหร่นียคะลูกกลายเป็นลูกทำไมจังซื้อหมดันนาทุกปีเต็โขรงพันเนไปแล้มันเข้าไปโดนไปแบบยังกลับไม้ค้ามไปฝากนั้นเนาะเนาะไม้พีัอ รลายอาก่งขามกรเิทงแลวหเดแคมโคลนะเนาะต่ยังฝากรถด้วยไซูไสดยูทนี่เฮาก็มาแวะฝากรถกันเนาะ ยู่ใส่ใส่กระเป๋าพ่อฮะกระเป๋าอาเต็มแล้วตายฝากรถแล้วก็จะได้เดินทางก็ชี้ติดปากอยู่ไปเลยเราจะได้ข้ามไปสร้างคุณไปเที่ยวไปเที่ยวเป็นใดไซดีใจบ่ดีใจใจได้ไปเที่ยวที่เท่าใดละไซนี่ แม่สเมสองชื่อนี้สองสามไมไปสองสามชืออะไรเเห็นปะไอ้บบาเตียงข้ามกันจะิวเนะไหมเนาะเอาไปตอนพี่น้องข้างข้งนั้นแต่บเพื่อนให้ข้ามรือบ่อด้แต่แต่ปัญหาแต่ว่าข้ามไปฟังคุณแล้วเพื่อนีะให้เอาข้ามได้เพื่นบ่ได้ ตอนนี้เข้ากับซื้อปีเงื่อเป็นที่เรียบร้อยนะคะกับกำลังสีอย่างลงโอ้ทางลงโค้ดสั้นเลยพี่น้องมพได้จได้เงินแเลยน้องยก็ได้อาเน่าุไเปข้าวไปแต่ซ้ำกันนั่นแหละเรแต่ว่าายเงินแพงขึ้นตต้ม ตอนนี้เขาก็ได้มาท่าอยู่ท่าเหือเนาะพี่น้องเนาะได้ท่าท่าเหือออกพี่นั่งพิดีใจบบอันนี้ยังได้ท่าเหื้ออ่ะไปเดินทาง นแตอนนี้เราก็ลัจะขึ้นไปเครื่องสรงนั้นเป็นบรรยากาศคนในเฮือร์ค่อยๆๆทิมซะทิมซะทิมซะมันเปื้อนแล้วทิมทิมจนเฮือร์ในป้านเฮือรนี่แหละไปเลยไปยังแค่ไหนมันยังเหลือเออมันเปื้อนแล้วยังเสียดายของกินคนเต็มแล้ว มากันหลายเมื่อกันหลายเดี๋ยวจะไปเจอกันอยู่ข้างเครื่องเลยเนาะเพราะว่า หลงทางเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ทา้งทึ่งเนาะเพราะว่าเขาจะได้จำกัดในเพื้นบให้ถ่ายอ่ะตอนนี้เขาก็เดินทางมาถึงฝั่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเป็นยังไงใส่พาสปอร์ตมาไกลๆหนึ่งอยไ่เลยสองร้อยบาทรลลัวแค่จริงอ่ะเขาเขาเห็นอกสารซบเซานี่มากเลยแต่ดีกว่าเนาะเออมันมันกับประหยัดกว่าร้อยบาทนะเพราะว่าเขาโบได้ไปไกล จ<ไ>นฮอดกรุงเทพกรุงไทยเสิรเขากัมาแถวๆนี้ซื่อนะครับพัชปอนต้องแบบไปหลายมื้ออย่างจังคุ้มไปเน้องเลยจะมาแต่จังหวัดนครพนมเห็นโซ่ข้ามาเสียสี่สิบบาทง่ายกว่าเน,ะนานะตอนนี้เขาก็เดินทางมาโฮสฟังนี้แล้ววันนี้กันรอติดตามคลิปต่อไปของลานอ้อยการเที่ยวนครพนมสวัสดีบายสบายดีสบายดี